สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับก็มาพบกับทางช่องคนเกษตรจชต.นะครับ วันนี้ครับท่านผู้ชมครับพาท่านผู้ชมมาติดตาม การแก้ไขปัญหาทุเรียนไม่โตนะครับ วิธีแก้ไข ก็ผมก็เคยทำคลิปลงไปแล้วนะครับ แต่เพื่อมาอัปเดตนะครับให้ท่านได้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ท่านดูนะครับ การแก้ไขของผมก็คือ นำต้นใหม่มาปลูกเลยนะครับต้นเก่าก็ไม่ต้องทิ้งอันนี้คือต้นเก่านะครับนี่ ที่ท่านเห็นนี่นะครับ เป็นต้นเก่านะครับพอเราเอาต้นใหม่มาปลูกนะครับ เห็นยังต้นใหม่นี้จะแซงเลยนะครับ นี่ต้นใหม่นี้จะแซงนะครับ เพราะว่าเขานี่มีปัญหา แต่เราไม่ต้องเอาทิ้งนะครับเราไม่ต้องเอาทิ้งนะครับ เห็นยังเขาก็ปรับสภาพดีขึ้นนะครับ เราก็ไว้นะครับ ไว้สำหรับเสริมรากไปเลยนะครับ เนี่ยไว้เสริมรากไปเลยต่อไปนะครับนี่ เราก็โน้มเข้ามาอย่างนี้นะครับนี่ โน้มเข้ามาอย่างนี้ครับก็ เราก็จะได้ ต้นที่เสริมรากไปเลยนะครับนี่ นะครับเราจะได้รากสองรากไปเลย นะครับ ตอนแรกเขาอ่อนแอมากครับนี่ดูนะครับพยายามตัดแต่ง กิ่งไหนไม่สวยก็ตัด ทิ้ง ตัดทิ้งนะครับ ในที่สุดก็ พอเราเอาต้นใหม่มาปลูกนะครับเขาก็พยายามสู้ นะครับพยายามโตแข่ง นะครับนี่ แต่รูปต้นรูปทรงนี้เสียไปหมดแล้วนะครับนี่ นะ เสียไปหมดแล้วแต่ว่า รากเขายังมีประโยชน์นะครับเพราะนั้น ตามที่ผมเคยบอกนะครับต้นไหนที่ มันโตไม่ดีนะครับเราก็ หาต้นใหม่มาปลูกเลยนี่อย่างผมหาต้นใหม่มาปลูกนะครับ ทีนี้สาเหตุนะครับในการปลูกทุเรียนแล้วมัน ไม่โตก็หลายสาเหตุหนึ่งก็มาจากต้นพันธุ์เองนะครับที่ไม่สมบูรณ์ อาจจะจากระบบรากนะครับ สอง จากการนำมาปลูกนะครับเราได้ตัดรากหรือไม่นะครับเราได้ตัดรากหรือไม่ เราต้องตัดรากขดรากแก้วก่อนนะครับ สามนะครับในช่วงที่เราปลูกนะครับ บางคนนี้ปลูกในช่วงฤดูฝนนะครับฤดูฝน ดินอิ่มน้ำหรือไม่นะครับดินระบายน้ำได้ไหม ถ้าดินระบายน้ำไม่ได้ดินอิ่มน้ำนะครับมันก็ ดึงธาตุอาหารขึ้นต้นไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น การระบายน้ำในช่วงฤดูฝนเป็นสิ่งสำคัญนะครับ หรือไม่ก็ มีปัญหาสภาพแวดล้อม ครับอาจจะโดนสัตว์เลี้ยง มากินนะครับอย่างสวนผมนี่ ครับรั้วไม่เสร็จนะครับเมื่อก่อนหน้านี้ ไม่ได้ทำด้วยซ้ำครับนี่ทำก็ได้แค่เสานะครับยังมีลวดอีกยังมีตักลวดหนามอีกนะครับ ที่ยังไม่ได้ลงนะครับมันก็จะมี พวกสัตว์เลี้ยงวัวของชาวบ้านนะครับ มาบ่อย นะครับ มาบ่อยบางครั้งเราก็ดูไม่ทันนะครับ บางครั้งก็ดูทันแต่ก็พูดไปก็ไม่ได้นะครับ เรามาพูดปัญหาต้นนี้ เมื่อกระทบกระทั่งกันไปนะครับ อาจจะ ไม่ใช่วัวกินแล้วครับ ต่อไปปัญหาอย่างอื่นลุกลามมานะครับ ก็เลย ตัดปัญหานะครับ ก็พยายามแก้ไขที่เราก็แล้วกัน นะครับ ก็คือพยายามทำรั้วนะครับ มันก็หลายสาเหตุแล้วแต่นะครับ แต่ที่สำคัญก็คือเรื่องราวของ ระบบรากเนี่ยครับ ระบบรากดีไม่ดีก็อยู่ที่การให้ปุ๋ยด้วยนะครับ เราต้องให้ปุ๋ยถูกจังหวะ ถูกช่วงนะครับ ไม่ใช่ให้แต่ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียว ควรจะเติมเคมีไปด้วยนะครับ หรือท่านที่ งงนะครับ ไม่รู้จะใช้ยังไงก็ เอาปุ๋ยอินทรีย์เคมีไปเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีหลายบริษัทนะครับ ผลิต ออกมาเป็นลักษณะปุ๋ยอินทรีย์เคมี แล้วก็ใช้สำหรับทุเรียนเล็กอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนี้เขาทำออกมาเป็นแบบนั้นเลยนะครับ ท่านก็สะดวกสบาย นะเพียงแต่ว่าท่านเอามา ใช้ในปริมาณที่ พอเหมาะนะครับ ต้องศึกษาว่าต้นขนาดเล็กนะครับ ควรไม่เกิน1กำมือนะครับ หรือถ้าต้นใหญ่ขึ้นก็ เพิ่มปริมาณมากขึ้นนะครับนี่ทำให้ท่านเห็นนะครับว่า วิธีการแก้ไขปัญหาทุเรียนไม่โตนะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าเรามัวเลี้ยงต้นนั้นต้นเดียวนะครับ ต้นแรกนี้นะครับ แย่นะครับเสียเวลาเปล่า นะแต่ ยังไงเสียต้นนี้ก็ไม่เสียนะครับ ไม่เสีย เราก็เอามาเสริมรากนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์นะครับกับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ เรื่องราวของแก้ปัญหาทุเรียนนะครับ มันไม่โต ด้วยสาเหตุอะไรนะครับทำไมทุเรียนไม่โต มันก็ประกอบด้วยปัจจัยหลายอย่างอย่างที่ผมบอกนะครับ ดินน้ำ นะครับ เป็นสิ่งสำคัญน้ำมากไปก็ไม่ได้ นะครับ ดินไม่สมบูรณ์ให้ปุ๋ยไม่เต็มที่ มันก็ไม่โต ให้ปุ๋ยมากเกินไปให้ปุ๋ยผิดสูตร มันก็ไม่โตนะครับ ก็อีกหนึ่งคลิปครับนำมาฝาก FC นะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ